ขอกราบนอบน้อมต่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และขอกราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญพรญาติบุญญาติธรรมทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดีจะฟังธรรมทุกๆคน เมื่อข้าพระพุทธเจ้านั้น ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อองค์พระบิดาท่านแล้ว พระองค์ท่านได้ทรงเมตตาประทานธรรมะแก่เราทั้งหลายดังนี้ว่ากวนอิมน้อยเอ๋ย ลูกจงดูเถิด ดูความสวยงาม ของสรรพสิ่งบนโลกนี้ สรรพสิ่งบนโลกนี้ ล้วนแล้วแต่ มีความสวยงามอยู่ในตัวของมัน แต่ความสวยงามทั้งหลายนี้ ก่อเกิดมาจาก สิ่งใด ความสวยงาม ที่มีขึ้นมาแล้วจะรักษามันไว้ได้ ตลอดไปหรือไม่ ความสวยงาม ที่ออกมาจาก ที่ใด สิ่งใด จึงจะงดงาม ยิ่งกว่าสิ่งต่างๆทั้งหลาย และสามารถ ที่จะประคองมันไว้นาน มากกว่าปกติและถึงแม้ว่า จะประคอง ความสวยงามไว้ ได้นานกว่าปกติ ท้ายที่สุด มันก็จะสลายไปอยู่ดี เมื่อองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ได้กล่าวแก่ข้าพระพุทธเจ้าดังนี้แล้ว พระองค์ท่านจึงกล่าวบอกว่า กวนอิมน้อยเอ๋ย ลูกจงเดินตามมาทางนี้เถิด แล้วเรา จะสอนสั่งธรรม แก่ลูก เพื่อนำไปเผยแผ่ แก่มนุษย์ และสัตว์โลกทั้งหลาย เมื่อข้าพระพุทธเจ้า เดินตามองค์พระบิดาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไปยังที่แห่งหนึ่ง ในโลกทิพย์เป็นสระน้ำใหญ่ๆแล้วก็มีป่ามีเขา สวยๆ ก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์ กลางป่านั้นก็มีดอกไม้ป่า ขึ้นเต็มไปหมด พระองค์ได้ถามข้าพระพุทธเจ้าว่า กวนอิมน้อยเอ๋ย ในสถานที่แห่งนี้ สิ่งใดที่งดงามที่สุด ข้าพระพุทธเจ้า จึงได้ทูลตอบพระองค์ท่านไปว่า ผืนน้ำพระพุทธเจ้าค่ะ ผืนน้ำนี้ สวย ใส และงดงาม เพราะมี ความสวยงามของท้องฟ้า ส่องแสงประกายลงมา และเป็นภาพสะท้อนจากท้องฟ้า มองไปบนผืนน้ำ ก็มีแต่ ความสวยงามที่สะท้อนลงมาจากข้างบน ท้องฟ้า พระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้ตอบไปเช่นนั้นแล้ว พระองค์ได้ เมตตา ประทาน ธรรมะแก่ข้าพระพุทธเจ้าว่า ความสวยงามของผืนน้ำนี้ ก่อเกิดมาจาก ความใส ของน้ำ ที่ไม่มีความขุ่น ไม่มี สิ่งใด ที่จะสกปรกเลย ที่จะก่อเกิด ความสกปรกให้กับผืนน้ำนี้ และความใสของผืนน้ำ จึงรับ แสงสะท้อนจาก ท้องฟ้าได้ ให้เกิดเป็นภาพสะท้อนลงมา ให้ก่อเกิดความสวยงามเช่นนี้ เปรียบเสมือนมนุษย์เรา หากว่าเรานี้ ทำตน ให้ใส ไร้สิ่งสกปรกในจิตในใจ ไร้ ความทุกข์ไร้ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะทำให้เรานั้น มัวหมอง เศร้าไป เราก็จะใส เหมือนน้ำแห่งนี้ เห็นแล้ว ก็จะมีความสวยงาม ยิ่งโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากว่าเรานั้น มีคุณงามความดีที่ได้สร้างสมเอาไว้ ในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างต่างๆกันไป และความดีนั้นก็เปรียบเสมือนท้องฟ้า ที่ส่องประกายลงมา ให้แก่น้ำผืนนี้ ได้รับความสวยงาม ก็เหมือนกันกับที่เรา ได้กระทำความดี และความดีนั้น ก็ส่องแสงทอประกาย ออกมา จากตัว บวกทั้งความใส ก็จะดูสวยงาม และดูแล้วน่าอยู่ร่วมอยู่ใกล้ น่าดื่ม น่านำไปอาบไปใช้ เหมือนกันกับน้ำผืนนี้แหละลูก การเป็นมนุษย์ เรา ต้องชำระจิต ชำระกายของตน ให้ตนนั้น ใสสะอาด เราต้องกระทำความดี ให้สะท้อนส่องสว่าง จากจิต จากกายข้างในออกมา เพื่อเป็นความสวยงาม และ สมบูรณ์ บริสุทธิ์ เหมือน หน้าน้ำผืนน้ำแห่งนี้แหละลูก เมื่อองค์พระบิดาท่าน ได้ทรงเมตตา สอนสั่งธรรมแก่ ข้าพระพุทธเจ้าดังนั้นแล้ว พระองค์ท่านจึงพูดต่อไปอีกว่า กวนอิมน้อยเอ๋ย ลูกจงเดินตามมาทางนี้เถิด เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เดินตามองค์พระบิดาท่านไป อีกสักระยะหนึ่ง พระองค์ท่านจึงบอกแก่ข้าพระพุทธเจ้าว่า กวนอิมน้อยเอ๋ย บ่อน้ำดินนี้ ลูกจงดูเถิด แม้มันจะขุดลึกเข้าไป แต่ใต้บ่อนั้น ก็มีน้ำ และข้างบนนี้ ถึงแม้จะเป็นดิน แต่เมื่อเจาะไป ก็มีน้ำ ให้ได้กินได้ใช้ อยู่เสมอ สิ่งนี้ ที่ก่อเกิดจากบ่อน้ำดินนี้ ลูกจงฟังเถิด ใต้ดินที่อุดมสมบูรณ์ ย่อมมีน้ำอยู่เสมอ เมื่อขุดลึกลงไป ย่อมจะเจอกับตาน้ำ ที่อยู่ใต้พื้นของแผ่นดิน คอยส่อง ความชุ่มชื้น ขึ้นมา ค้ำหนุน เกื้อกูล แก่พื้นแผ่นดิน ไม่ให้แล้ง ไม่ให้แห้ง ไม่ให้ขาดความสมบูรณ์ และพื้นแผ่นดินนี้ ก็ได้ปกคลุม นำความ อุดมสมบูรณ์ นำน้ำซึมเข้าไปไว้ ใต้พื้นแผ่นดิน ทำกันอยู่อย่างนี้ เป็นกันอยู่อย่างนี้ เกื้อกูลอาศัย ซึ่งกันและกัน ค้ำหนุนกันไว้เช่นนี้ ดิน อมน้ำไว้ น้ำค้ำหนุนดิน ให้ก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์ จึงมีทั้งความอุดมสมบูรณ์ บนพื้นแผ่นดิน และใต้ของแผ่นดิน เปรียบเสมือน มนุษย์เรา หากเรานี้ ไม่ได้สร้างน้ำ เอาไว้ ซึ่งสามารถ ที่จะก่อเกิดความแห้งแล้งแก่เราได้ และมนุษย์นี้ หากขาดน้ำไป ก็จะไม่สามารถ ที่จะมีชีวิตอาศัย อยู่ต่อไปได้ เช่นเดียวกันกับการเปรียบเทียบ หากน้ำนั้น คือบุญ ชีวิตของมนุษย์ หากไม่สร้างบุญเพื่อค้ำหนุน ให้ชีวิตของตนนั้นเป็นเหมือนพื้นดิน ที่ได้อุ้มน้ำเอาไว้เพื่อก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์ แก่พื้นดิน เพื่อจะได้เพาะปลูกกระทำสิ่งใดนั้น จะได้ชุ่มชื้น และดู มีความสมบูรณ์อยู่ในตัว หากดินไม่อุ้มน้ำไว้เหมือนคนไม่ทำบุญ ไม่สร้างบุญเพื่อมาค้ำหนุนตน เมื่อ น้ำนั้นไม่มี ดินนั้นก็ย่อมแห้ง แล้งไปในที่สุด และไม่สามารถ ที่จะนำมา ทำอะไรได้เลย ในพื้นแผ่นดินนี้ ลูกทั้งหลายเอ๋ย จงกระทำเช่นดินนี้เถิด อุ้มน้ำเอาไว้ใต้ดิน เพื่อค้ำหนุน ไม่ให้ตนนั้นแห้งเหี่ยวจนเกินไป จงหมั่นสร้างบุญสร้างบารมี เพื่อค้ำหนุนชีวิตของตนเถิด แม้จะเป็นมนุษย์ จะเป็นสัตว์ จะเป็น สัตว์โลกชนิดใด ย่อมขาดน้ำนั้นไปไม่ได้ หากขาดน้ำไปแล้ว ย่อมต้อง สิ้นใจ และตายไปในที่สุด ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะมีน้ำ แม้การจะก่อตัว มาเป็นร่างกายของมนุษย์ ก็ยังต้องอาศัยเลือดอาศัยน้ำเชื้อ ของทั้งบุรุษและสตรี จึงสามารถก่อเกิดเป็นร่างกายของมนุษย์ เป็นร่างกายของสัตว์ต่างๆได้ เมื่อเกิดมาแล้ว ต้องมีน้ำเลือด ที่ค้ำหนุน ดูแลร่างกายอย่างอุดมสมบูรณ์ จึงจะเป็นร่างกาย ที่สมบูรณ์ได้ เมื่อขาดน้ำนม ก็ไม่สามารถที่จะเติบโตได้เลย เมื่อเติบโต ก็ยังมีสิ่งสำคัญ ก็คือน้ำใจ หากเราไม่มีน้ำใจแก่ใครเลย เมื่อครั้งเรานั้น จนหนทาง หมดความหวัง ก็จะไม่มีน้ำใจที่ไหน จากใคร มาค้ำหนุนจุนเจือ ช่วยเหลือเรา ให้เรานั้น ได้มีกำลังใจ กำลังจิต กำลังกาย ที่จะประคองตนนั้น เอาไว้ต่อไป คนเราหากขาดน้ำใจเสียแล้ว ย่อมเป็นบุคคลที่เหี่ยว แห้ง และทรุดโทรม เหมือนดังดอกไม้ ต้นไม้ที่ขาดน้ำนั่นแหละ ในที่สุดก็ย่อมจะเหี่ยวและแห้งไป ฉะนั้นลูกทั้งหลายเอ๋ย น้ำนี้คือสิ่งที่เย็น น้ำคือสิ่งหล่อเลี้ยง สรรพสิ่งเอาไว้บนโลก แต่ความเป็นจริงของบุญกุศล ก็เปรียบเสมือน น้ำที่คอยให้ความสมบูรณ์ แก่ชะตาชีวิต แก่จิตของเราอยู่เสมอ จงอย่าให้ จิตของเรานั้นขาดน้ำ ที่ค้ำหนุน เช่นขาดบุญ ค้ำหนุนจุนเจือตนเลย จงกระทำตนนั้น ให้ชุ่มฉ่ำ ด้วยน้ำจิตน้ำใจที่ดีงาม ด้วยคุณงามความดีเถิด เพราะจะเกิดบ่อน้ำทิพย์ในใจตน แม้จะกินจะทาน จะใช้ไปเท่าไหร่ ก็จะไม่มีวันหมด แม้จะแบ่งปันให้คนกิน คนใช้ เยอะแยะมากมาย ก็จะไม่มีวันหมด จงขุดบ่อน้ำทิพย์ในใจตน โดยการสร้างบุญสร้างบารมี สร้างสิ่งที่ดีให้ก่อเกิดขึ้น กับตนเองเถิด ลูกทั้งหลายเอ๋ย จะได้ไม่เป็นดังดินที่แห้งแล้ง จะได้ เป็นผู้ที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมือนผืนน้ำที่ทอประกายด้วย แสงสว่างจากท้องฟ้าก้อนเมฆความสดใสนั้นทอประกายลงมา จะได้สวยงาม คงอยู่ตลอดไปเถิด
สาธุ